สวัสดีเพื่อนๆชาวเรดแมชชีนทุกท่านครับ วันนี้ช่องเรดแมชชีนก็จะมาอัปเดตข่าวข่าวในรั้วแอนฟิลด์กันอีกเช่นเคย และวันนี้ก็คัดกันมาเน้นๆ4ข่าว มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน จะมีข่าวอะไรกันบ้างนั้น ไปชมกันครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรก เมื่อเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ฟูลแบ็กของลิเวอร์พูลเผยทัพหงแดงยังคงเชื่อมั่นในแนวทางการเล่นอยู่เสมอ แต่ยอมรับว่ามีบางอย่างที่ไม่ค่อยถูกต้องในช่วงเวลานี้ โดยเรดต้องเจอสถานการณ์ที่ย่ำแย่เหลือเกินในช่วงต้นฤดูกาลนี้ เมื่อพวกเขาทำผลงานตกฮวบอย่างน่าใจหาย ล่าสุดก็จะเพิ่งพ่ายให้กับทีมหนีตายอย่างลีดส์ยูไนเต็ด1-2 คาถิ่นแอนฟิลด์ก่อนหน้านี้ก็บ๊วยนอตติงแฮมฟอเรสต์0-1 โดยเกมลีกแมตช์ต่อไปถือว่าหนักพอสมควร เนื่องจากต้องไปเยือนไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์วันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายนนี้ โดยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เปิดใจเกี่ยวกับสถานการณ์ของทีมรักผ่านเว็บไซต์ liverpoolfc.com ว่า ผมบอกได้เลยว่าเราทุกคนยังคงเชื่อมั่นในตัวเอง เราเชื่อในแนวทางที่เราเล่นขุมกำลังและสิ่งที่เราสามารถประสบความสำเร็จได้ แต่ผมคิดว่าเมื่อไหร่ที่คุณจะต้องพบกับความผิดหวัง มันมักจะมีข้อสงสัย และมีคำถามเกิดขึ้นมากมายในตัวคุณ แน่นอนว่าในฐานะทีม มีบางอย่างที่อยู่ในทิศทางที่ไม่ถูกต้อง มันไม่ได้ยอดเยี่ยมอย่างที่เราต้องการจะให้เป็น นั่นเป็นสิ่งที่ทุกๆ คนคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ที่สำคัญทุกๆ คนต้องแน่ใจว่าเราจะกลับมาอยู่ในทิศทางที่ถูกต้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมต่อไปที่จะพบกับสเปอร์ ซึ่งเป็นคู่แข่งแย่งท็อปโฟร์ของเรา เราต้องเดินทางไปที่นั่น และคว้า3แต้มกลับมาให้ได้ ถ้าหากเรายังต้องการและมีโอกาสที่จะบรรลุเป้าหมายของเรา และสร้างแรงบันดาลใจสำหรับฤดูกาลนี้แบ็คขวาจอมบุกทีมชาติอังกฤษกล่าว มากันต่อกับข่าวที่ 2 โดยทิมฮาวเวิร์ด อดีตผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยว่าฤดูกาลนี้ของลิเวอร์พูลเป็นเหมือนทีมธรรมดาทั่วไป ภายหลังเกมลีกนัดล่าสุดพ่ายกับลีดส์ยูไนเต็ดแบบคาบ้านลิเวอร์พูลเจอผลการแข่งขันที่สุดเจ็บปวด เมื่อแพ้ลีดส์ยูไนเต็ดคาบ้านของตนเองจนทำให้ตอนนี้หงส์แดงลิเวอร์พูลรั้งอยู่อันดับที่ 9 ของตารางคะแนนมีเพียง 16 แต้มจาก 12 เกม ต่อผลงานที่แย่ของหงส์แดงนั้นทิมฮาวเวิร์ดอดีตนายด่านชาวมังกันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเอเวอร์ตันสรุปใจความได้ว่าซีซั่นนี้ของลิเวอร์พูลเป็นเหมือนทีมธรรมดาทีมหนึ่งอีกทั้งยังบอกว่าทีมของเจอร์เกนคล็อปต้องยกเครื่องแผงมิดฟิลด์ใหม่ทั้งหมด ผมรู้สึกเหมือนกับว่าฤดูกาลนี้ของพวกเขามันน่าหดหู่เหลือเกิน แผงกองกลางต้องยกเครื่องกันใหม่ นักเตะของพวกเขาเริ่มมีอายุมากขึ้น และไม่มีกำลังขามากพอที่จะเล่นในแนวทางของเจอร์เกนคล็อปที่ต้องใช้เกม pressing ซึ่งนั่นจะเป็นฤดูกาลธรรมดาธรรมดาทั่วไปเท่านั้นฮาวเวิร์ดกล่าวกับ NBC ไปกันต่อกับข่าวที่ 3 หลังความพ่ายแพ้ต่อลีดส์ยูไนเต็ดทำให้บรรดาแฟนบอลลิเวอร์พูลพุ่งเป้าโจมตีไปยังแฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปกลุ่มทุนเจ้าของสโมสร โดยเหตุผลที่ว่าไม่ยอมลงทุนในเรื่องตัวผู้เล่น และมีบางคนถึงขั้นขับไล่เจอร์เกนคล็อปอีกด้วยลิเวอร์พูลอยู่ในช่วง 3 วันดี 4 วันไข้แม้จะคว้าชัยเหนืออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาได้ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกและการันตีเข้ารอบน็อกเอาท์แต่พอกลับมาเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้อีกครั้งต่อลีดส์ยูไนเต็ดเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา และถึงแม้แฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปกลุ่มทุนจากสหรัฐอเมริกาที่เข้ามาฮุบสโมสรเมื่อปี 2010 จะประสบความสำเร็จนำทีมไปสู่แชมป์หลากหลายรายการ อย่างเช่นพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนส์ลีกแชมป์สโมสรโลก FA คัพและลีกคัพแต่ก็ไม่วายที่จะถูกเหล่าแฟนบอลรุมสับใส่อย่างหนักอันเนื่องมาจากไม่ยอมลงทุนซื้อตัวผู้เล่นเข้ามาเสริมทัพเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา มากันที่ข่าวสุดท้าย เรียกได้ว่าสวนทางกับผลงานของหงส์แดงชัดเจน เมื่อทีมอีสปอร์ตของเฟอร์กิลฟันไดกองหลังตัวหลักของหงส์แดงลิเวอร์พูลคว้าแชมป์โลกมาครองได้สำเร็จ สวนทางในผลงานโลกฟุตบอลที่ลิเวอร์พูลแพ้ต่อทีมรองบอลถึง 2 นัดติดในเกมพรีเมียร์ลีกเฟอร์กิลฟันไดกองหลังของลิเวอร์พูลเพิ่งเสียสถิติลงเล่นให้กับหงส์แดงแล้วแพ้ในถิ่นแอนฟิลด์เป็นหนแรกในรอบ 4 ปีครึ่ง หลังโดนลีดส์ยูไนเต็ดทีมอันดับ 19 บุกมายัดเยียดความปราชัยให้2-1 เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมารวมถึงก่อนหน้านี้ที่บุกไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมอันดับ 20 ของตารางคะแนน 0-1 ในสัปดาห์ก่อนหน้า อย่างไรก็ตามในความเศร้ายังมีอะไรดีๆซ่อนอยู่ เพราะฟันไดมีทีม e-sport เป็นของตัวเองอย่างทุนรา e-sport โดยเจ้าตัวเป็นหนึ่งในผู้ร่วมถือหุ้น และเปิดตัวมาในปี 2019 โดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ล่าสุดทุนรา e-sport ก็คว้าแชมป์โดต้า 2 ชิงแชมป์โลก ครั้งที่ 11 พร้อมคว้าเงินรางวัลกว่า 320 ล้านบาทไปครอง เป็นยังไงกันบ้างครับ กับข่าวคราวของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลประจำวันนี้ มีตกหล่นตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลที่น่าสนใจ สามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายแล้วหากคุณเชียร์ลิเวอร์พูลเราคือเพื่อนกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง เรดแมชชีน ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ